สวัสดีค่ะ เพื่อเป็นกำลังใจให้น้อยในการทำคลิป กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน กดไลค์ กดแชร์ให้ด้วยนะคะ
Crafts by namonnoy สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะเราจะมาถักลายถักแบบนี้กันนะคะ สำหรับอุปกรณ์ที่ใช้ในคลิปนี้นะคะ ไหมคอตตอนนะคะ เบอร์ 20 ค่ะ เข็มโครเชต์เบอร์ 2 ขนาด 1.50 มิลนะคะ กรรไกรสำหรับตัดไหมนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มงานกันเลยนะคะ เราจะเริ่มต้นงานนะคะ ด้วยการขึ้นโซ่ 27 ครั้งนะคะ เมื่อได้โซ่ครบ 27 แล้วนะคะ พันหัวเข็ม แทงหัวเข็มลงหลักที่ 5 นะคะ นับจากหัวเข็มลงมานะคะ โซ่หลักที่ 5 ถัก F 2 ครั้งลงหลักเดิมค่ะ ตามด้วยโซ่ 2 F 2 ครั้ง ลงหลักเดิม ต่อไปโซ่ 4 ข้ามพันหัวเข็มนะคะ ข้าม 7 หลักค่ะ แทงหัวเข็มลงที่โซ่หลักที่ 8 นะคะ F 3 ครั้งนะคะ ลงหลักเดิม ตามด้วยโซ่3ข้าม3หลักนะคะ แทงลงที่หลักถัดไป F 3ครั้งนะคะ ลงหลักเดิม ต่อไปโซ่4พันหัวเข็มข้าม7นะคะ ข้าม7หลัก แทงหัวเข็มลงหลักถัดไป ถัก F 2ครั้ง ตามด้วยโซ่2 F ลงหลักเดิม2ครั้ง ข้าม1หลักนะคะ แทงหัวเข็มลงหลักถัดไปค่ะ F ต่อไปโซ่3พลิกกลับนะคะ พันหัวเข็ม แทงลงที่ช่องโซ่นะคะ F 2ครั้ง ตามด้วยโซ่2 F 2ครั้ง ลงหลักเดิมนะคะ ตามด้วยโซ่2ค่ะ แทงลงตัว F หลักถัดไปนะคะ ถัก F 2ครั้งนะคะ ลงหลักเดิม ต่อไป F ลงหลักถัดไปนะคะ ต่อไป F 2 ครั้ง ลงหลักเดิมนะคะ ตรงนี้นะคะจะได้เท่ากับ F 5 หลักนะคะ ต่อไปโซ่2พันหัวเข็มนะคะ แทงลงลอดช่องโซ่นะคะ ถัก F 1 ครั้ง ตามด้วยโซ่2พันหัวเข็ม แทงลงหลักถัดไปนะคะ F 2 ครั้ง ลงหลักเดิมค่ะ F ลงหลักถัดไป F 2 ครั้ง ลงหลักเดิม ตามด้วยโซ่2พันหัวเข็มนะคะ แทงลงที่ช่องโซ่ F 2 ครั้ง ตามด้วยโซ่2 F 2 ครั้ง ลงหลักเดิมนะคะ ต่อไป F ลงที่โซ่หลักที่3ค่ะ โดยที่เราจะข้าม2หลักนี้นะคะ F ที่โซ่หลักที่3แถวที่2จะได้ออกมาเป็นแบบนี้นะคะ แถวต่อไปโซ่3พลิกกลับ พันหัวเข็มแทงลงช่องโซ่นะคะ F 2 ครั้ง ตามด้วยโซ่2 F 2 ครั้งลงช่องเดิมค่ะ ต่อไปโซ่2พันหัวเข็ม แทงลงหลักถัดไปนะคะ ควักขึ้นมา ปลด1ครั้ง พันหัวเข็มแทงลงหลักถัดไปค่ะ ควักขึ้นมาปลด1ครั้ง แล้วรวบทั้ง3ห่วงเข้าด้วยกันนะคะ หลักถัดไป พันหัวเข็ม F หลักถัดไปนะคะ แทงลงหลักถัดไป ปลด1ครั้ง พันหัวเข็มแทงที่หลักถัดไป ปลด1ครั้ง จากนั้นรวบทั้งหมดเข้าด้วยกันนะคะ ตามด้วยโซ่3ค่ะ พันหัวเข็มแทงลงที่หัวตัว F นะคะ แทงลงที่บนหัวหลักถัดไป F 3ครั้ง ลงหลักเดิมค่ะ ตามด้วยโซ่3พันหัวเข็มแทงลงหลักถัดไป ปลด1ครั้ง พันหัวเข็มแทงที่หลักถัดไป ปลด1ครั้ง แล้วรวบเข้าด้วยกันนะคะ พันหัวเข็ม F พันหัวเข็มแทงที่หลักถัดไป ปลด1ครั้ง พันหัวเข็มแทงลงหลักถัดไป ปลด1ค่ะ ปลด1ครั้ง รวบเข้าด้วยกัน โซ่2พันหัวเข็ม F 2ครั้งลงช่องโซ่ค่ะ ตามด้วยโซ่2นะคะ F 2ครั้ง ลงช่องเดิมค่ะ พันหัวเข็ม ข้าม2หลักนะคะ แทงลงที่โซ่หลักที่3 F จะได้แบบนี้นะคะ โซ่3พลิกกลับนะคะ ด้านข้างตรงนี้ทำเหมือนเดิมเลยนะคะ F 2ครั้งลงที่ช่องโซ่ ตามด้วยโซ่2 F ลงที่ช่องเดิม2ครั้ง โซ่1นะคะ แทงหัวเข็มลงหลักถัดไปค่ะ พันหัวเข็มแทงลงหลักถัดไปนะคะ ปลด1ครั้ง พันหัวเข็มแทงลงหลักถัดไป ปลด1ครั้ง พัน แทงหลักถัดไปปลด1ครั้งรวบทั้งหมดเข้าด้วยกันนะคะ ตามด้วยโซ่3พันหัวเข็มแทงลงหลักถัดไป F ตามด้วยโซ่3ค่ะ ข้าม1หลัก แทงลงหลักถัดไป F โซ่1 2 3พันหัวเข็ม แทงลงหลักถัดไปนะคะ ปลด1ครั้งพัน ปลด พัน ปลด1ครั้งนะคะรวบทั้งหมดเข้าด้วยกัน ตามด้วยโซ่1แล้วพันหัวเข็มถัก F ลงช่องโซ่นะคะ2ครั้ง ตามด้วยโซ่2 F 2ครั้ง ลงหลักเดิมค่ะ พันหัวเข็ม ข้าม2หลัก แทงลงที่โซ่หลักที่3จะได้แบบนี้นะคะ ต่อไปโซ่3พลิกกลับ พันหัวเข็มนะคะ แทงลงที่ช่องถัดไป ถัก F 2ครั้ง โซ่2 F 2ครั้งลงหลักเดิม ต่อไป โซ่4พันหัวเข็มนะคะ แทงลงที่หลักถัดไปค่ะ F F อีก2ครั้งนะคะ ลงหลักเดิม ต่อไป โซ่3ผ่านหัวเข็มนะคะ แทงลงหลักถัดไปถัก F นะคะ 3 ครั้ง ลงหลักเดิมค่ะ ตามด้วยโซ่4 F ลงที่ช่องโซ่นะคะ 2 ครั้ง ตามด้วยโซ่2 F 2 ครั้ง ลงช่องเดิมนะคะ ข้าม2หลักนะคะ แทงลงที่โซ่หลักที่3 F แถวต่อไปนะคะ โซ่3พลิกกลับ F 2 ครั้ง โซ่2 F 2 ครั้งลงช่องเดิมค่ะ ต่อไป โซ่2 F ลงหลักถัดไปนะคะ F อีกครั้งหนึ่งลงหลักเดิมค่ะ หลักถัดไป F ถัดไปนะคะ F 2 ครั้ง ลงหลักเดิม ตามด้วย โซ่2ผ่านหัวเข็มนะคะ แทงลงช่องโซ่ F 1 ครั้ง โซ่2 F ลงหลักถัดไป2 ครั้ง F หลักถัดไป F 2 ครั้งลงหลักเดิมค่ะ ตามด้วยโซ่2 F ลงช่องถัดไปนะคะ2ครั้ง โซ่2 F 2ครั้ง ลงช่องเดิม ข้าม2หลัก แทงหัวเข็มลงที่โซ่หลักที่3 F ต่อไปโซ่3พลิกกลับนะคะ แทงลงที่ช่องโซ่ F 2ครั้ง โซ่2 F 2ครั้ง ลงหลักเดิมค่ะ โซ่2แทงลงหลักถัดไปนะคะ ปลด1ครั้ง พันหัวเข็ม แทงลงหลักถัดไป ปลด1ครั้ง รวบเข้าด้วยกันค่ะ หลักถัดไป F หลักถัดไปพันหัวเข็มนะคะ แทง ปลด1ครั้ง พัน แทง ปลด1ครั้ง รวบ ตามด้วยโซ่3พันหัวเข็มแทงลงหลักถัดไป F ทำ3ครั้งลงหลักเดิมนะคะ โซ่3แทงลงหลักถัดไป ปลด1ครั้ง พันหัวเข็ม แทงหลักถัดไป ปลด1ครั้ง แล้วรวบนะคะ F ลงหลักถัดไปค่ะ หลักถัดไปพันหัวเข็มแทงแล้วปลด1ครั้งนะคะ พันหัวเข็มปลด1ครั้ง แล้วรวบเข้าด้วยกันค่ะ ตามด้วยโซ่2นะคะ F ลงช่องโซ่ถัดไปนะคะ2ครั้ง ตามด้วยโซ่2 F 2ครั้งลงหลักเดิม ข้าม2หลักนะคะ แทงลงที่โซ่หลักที่3 F โซ่3พลิกกลับ พันหัวเข็ม F ลงที่ช่องโซ่2ครั้ง โซ่2 F 2ครั้งนะคะ โซ่1ค่ะ พันหัวเข็มแทงลงหลักถัดไป ปลด1ครั้ง ทำซ้ำอีก2ครั้งนะคะ แล้วรวบทั้งหมดเข้าด้วยกันนะคะ ตามด้วย โซ่3แทงลงหลักถัดไปนะคะ F โซ่3ข้าม1หลักนะคะ F ลงหลักถัดไป โซ่3พันหัวเข็มแทงลงหลักถัดไป ปลด1ครั้ง ทำซ้ำอีก2ครั้งค่ะ รวบทั้งหมดเข้าด้วยกันค่ะ โซ่1แล้ว แทงลงในช่องโซ่ F 2ครั้ง ตามด้วยโซ่2 F ลงหลักเดิม2ครั้ง ข้าม2หลักนะคะ แทงลงที่โซ่หลักที่3 F เราจะได้ออกมาเป็นแบบนี้นะคะ แถวต่อไปนะคะ เราจะถักซ้ำตั้งแต่แถวที่ 5นะคะ มาจนถึงแถวที่8นะคะ เราจะถักแบบนี้นะคะ ไปเรื่อยๆจนได้ขนาดของความยาวที่เราต้องการเลยนะคะ ลักษณะที่ได้ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ขอถักเป็นตัวอย่างให้ดูเพียงเท่านี้นะคะ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ